กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ นานแล้วเนาะจ้ะบ่ได้ลงหวยให้เนาะจ้ะเนาะหวยรัฐบาลงวดวันที่อ่าหนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพี่น้องค่ะ ตามนี้เลยจ้ะเฮ็ดได้ส่ำนี้เด่นได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยนำเด้อจ้ะเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ตัวมันออกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เฮาบ่ฮู้ตัวมันออกว่ามันสิออกตัวใด มันสิมาแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้แต่เฮ็ดตามสูตร เฮ็ดตามความมันจะเป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากถืกผู้ใดอยากสู้ก็ได้ มีให้ส่ำนี้ละจ้ะบ่มีหยังหลายไปกว่านี้แล้ว <laughs> เคยเฮ็ดถูกมาเนาะจ้ะเนาะผู้ใดเคยติดตามในช่องเก่าช่องเมียฝรั่งปอนปอนอ่าไลฟ์สไตล์เนาะจ้ะเนาะน่าจะเคยเห็นมาเนาะจ้ะ เอฟ ซี ประมาณห้าปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะห้าหกปีแล้วจ้ะเข้าหกปีแล้วจ้ะพี่น้องนะคะ ช่องเก่าบ่ได้ไปเบิ่งเลยจ้ะเพราะว่าลืมรหัสเนาะจ้ะเข้าบ่ได้แล้วบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสร้างช่องใหม่ขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้องขานะคะ นี่แหละค่ะ คนเดียวกันเด้อจ้ะ <laughs> เมียฝรั่งปอนปอน Channel แล้วก็เมียฝรั่งหนู แล้วก็อ่าเมียฝรั่งสวิตฮักฮักอีสานเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะได้เด่นส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะคะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดี มีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองโชคหมานเด้อจ้ามื้ออื่นสุผู้สุคนจ้ารักและคิดถึง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงหาปลาเนาะจ้ะเนาะหาปลาปลาถูกดียกยอเนาะจ้ะแล้วก็บ่มีคนถ่ายคลิปให้จ้ะก็เลยแบบยากๆแหน่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็สิพยายาม <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องนะคะมันๆโชคๆจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า ยังบ่ทันเคลียร์นะจ๊ะเนาะ <laughs> เลขเลขวันสามกับห้านะคะ เลขประจำวันเนาะจ๊ะเนาะเลขประจำวันสามกับห้าแล้วก็เลขวิ่งให้เด่นสามและเก้านะคะ แล้วก็สามตัวท้ายห้าสามเจ็ดนะคะ เลขห้าตัวแทนกับเลขศูนย์นะคะ พี่น้องนะคะ เลขห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์นี่จะเด้อสองตัวเด่นกับมีเก้าหนึ่งเก้าห้าเอาคือเขียนเก้าห้าสองเที่ยวว่าสิเขียนเก้าแปดจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอแก้เป็นเก้าแปดเนาะคะเนาะเขียนสองเที่ยขอแก้เป็นเก้าแปดเด้อค่ะพี่น้องนะคะห่วยมากเก้าห้าซะเนาะบัดนี้นะคะ ว่าจะเขียนเก้าแปดบ่เขียนเก้าห้าสองเที่ยเนาะจ้ะเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแปดแล้วก็สามเจ็ดสามห้าหนึ่งแปดนะคะอ่าพอดีลูกชายประสบอุบัติเหตุนะจ๊ะเนาะเลขทะเบียนรถพี่หนูเองก็ อ่า สองหนึ่งแปดนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลขทะเบียนรถเนาะจ้าลูกชายประสบอุบัติเหตุ ไหปลาร้าหักจ้า นี่ค่ะ นะคะ ทุกคน มันมันโชคๆร่ำรวยสุขสุขคนเด้อจ้าลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะพบกันในคลิปวิดีโอถัดๆไปจ้า บ๊ายบายจ้า